วิจิกิจฉา ความลังเลที่กั้นแสงธรรม ในเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรม มีอุปสรรคหนึ่งที่แยบยลและซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆ นั่นคือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ไม่มั่นใจในหนทาง ไม่แน่ใจในพระธรรม ไม่มั่นใจในพระพุทธองค์ และแม้แต่ในตัวของเราเอง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า วิจิกิจฉาเป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้า ดุจเมฆหมอกบดบังดวงอาทิตย์ ต่อให้แสงแห่งสติและปัญญาส่องอยู่เบื้องหลัง ก็ไม่อาจทะลุถึงใจได้ บางครั้งเราสงสัยว่าทางนี้ใช่หรือไม่ คำสอนนี้จริงหรือเปล่า หรือเราจะเดินหลงทางอยู่กันแน่ ความสงสัยนั้นไม่ผิด หากมันนำไปสู่การค้นคว้าและพิสูจน์ด้วยภาคปฏิบัติ แต่หากปล่อยให้มันวนเวียนโดยไม่ลงมือเดิน ก็เหมือนคนยืนอยู่หน้าประตู ไม่กล้าเปิดเข้าไปดูด้วยตนเอง พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสให้เราศรัทธาอย่างมืดบอด แต่ทรงสอนให้ปฏิบัติและเห็นด้วยตนเอง เอหิปัสสิโก ท่านจงมาดูเถิด ให้ประจักษ์ด้วยประสบการณ์ตรง จึงจะข้ามพ้นความสงสัยไปได้ เมื่อใจมั่นคงในพระรัตนตรัย ยอมก้าวสู่หนทางด้วยสติและความเพียร วิจิกิจฉาก็จะคลายลง เมฆหมอกแห่งความลังเลจะจางหาย เหลือเพียงฟ้าที่เปิดกว้าง ให้แสงแห่งธรรมะสาดส่องเข้าสู่ใจ โดยไม่ติดขัดได้อีกเลย